สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่บ้านส้มป่อย ตำบลส้มป่อย อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ พาทุกท่านมาดูความคืบหน้าของการขยายถนน ภายใน บริเวณถนนเส้นหลักของหมู่บ้านนะครับ นี่คือถนน สองศูนย์แปดหก นะครับ ราษีไศลยางชุมน้อยบริเวณของบ้านส้มป่อย ตำบลส้มป่อย อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ มีการขยายถนนเป็นสี่เลนนะครับ ตรงนี้เป็นเทศบาลตำบลส้มป่อยนะครับขวามือ การก่อสร้างก็ คืบหน้าไปเยอะทีเดียวครับ นี่คือความคืบหน้าของการขยายถนน สองศูนย์แปดหก ของราษีไศลยางชุมน้อยบริเวณของบ้านส้มป่อย ตำบลส้มป่อย อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ